เมื่อช่วงเช้านะคะของวันที่ 12 สิงหาคมค่ะ YG Entertainment นะคะได้ออกมายืนยันแล้วค่ะว่าสี่สาว Blackpink ค่ะได้ร่วมงาน featuring กันนะคะกับ Selena Gomez ค่ะหลังจากที่มีข่าวลือนะคะออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะงานนี้ค่ะขอคอนเฟิร์มค่ะวันแน่นอนแล้วนะคะจะมีการปล่อยผลงานเพลงค่ะออกมาในวันที่ 28 สิงหาคมนี้นะคะโดยตัวแทนของ YG ค่ะได้กล่าวว่าทั้งสองนะคะต่างเป็นแฟนของกันและกันค่ะและมีความใฝ่ฝันนะคะอยากจะทำงานร่วมกันค่ะและแน่นอนค่ะตอนนี้ฝันนั้นก็ได้กลายเป็นจริงแล้วนะคะและ Blackpink ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะเซเลน่าและก็มีการบอกด้วยนะคะว่าดีใจมากๆค่ะที่แฟนๆนะคะจะได้ฟังเพลงใหม่ในเร็วๆนี้ค่ะ ส่วนทางด้านนะคะเซเลน่าเองนะคะก็มีการอัพรูปภาพโปสเตอร์โปรโมทเพลงใหม่ค่ะลงใน IG แล้วก็ Twitter ส่วนตัวของเธอด้วยนะคะพร้อมกับขึ้นแคปชั่นค่ะบอกว่าตื่นเต้นมากๆค่ะที่จะได้ประกาศค่ะว่าฉันกำลังจะมีเพลงใหม่นะคะกับ Blackpink ค่ะที่กำลังจะถูกเผยแพร่นะคะในวันที่ 28 สิงหาคมนี้ค่ะส่วนทางด้านเพทาคอรินนะคะซึ่งก็เคยทำงานร่วมกันกับสาวๆ Blackpink นะคะในการถ่ายนิตยสาร Vogue เกาหลีค่ะก็มีการอัพคลิปวิดีโอนะคะขณะที่สาวๆ Blackpink ค่ะถ่ายแบบอยู่นะคะพวกเธอนะคะก็มีการฟังเพลงนะคะ Fetish นะคะซึ่งก็เป็นเพลงของ Selena Gomez ค่ะขณะที่ถ่ายแบบด้วยนะคะเรียกได้ว่าเป็นแฟนตัวยงของกันและกันจริงๆเลยนะคะเนี่ยค่ะก็เป็นบรรยากาศนะตอนที่ถ่าย Vogue เกาหลีค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะถูกอกถูกใจกันทั้งสองฝ่ายเลยนะคะส่วนเรานะคะก็ได้แต่ตั้งตารอค่ะ 28 สิงหาคมนี้นะคะก็จะได้ฟังเพลงใหม่ๆค่ะแล้วก็รู้สึกภูมิใจนะคะกับสาวๆ Blackpink ด้วยนะคะที่จะได้ไปร่วมงานนะคะกับศิลปินระดับโลกอีกแล้วนะแหมไม่ว่าจะเป็นดูลิพานะคะเลดี้กาก้าค่ะคราวนี้ก็มาถึงตาของ Selena Gomez แล้วนะคะแหมก็อดนึกไม่ได้เหมือนกันนะว่าคราวนี้เนี่ยจะมาแนวไหนนะจะมาแนวธีมเพลงประมาณไหนนะคะอ่ะก็ออกมาอัปเดตข่าวสารให้ทราบค่ะเป็นทาง YG ออกมาประกาศอย่างชัดเจนแล้วนะคะพร้อมกับโปสเตอร์สวยๆของพวกเธอค่ะคิดเห็นยังไงนะคะก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะแล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า